ลูกเปิดดิ
สวัสดีชาว Myaom ทุกคนนะครับเป็นดีมันอยู่ใน skyblock นะครับ จบ
เอาแค่นี้นะ
<laughs> ไปไหนแล้ว
เอาเดี๋ยวลูกตัดต้นไม้ เปิดคลิปแบบนี้นะ
เออผมเปิดคลิปไม่เป็นพี่ไม่เปิดลาช่องพี่ปกติพี่เปิดยังไง เดี๋ยวผมทำตัวคาเองนะ
อืม อ่า
เอ๊ะแต่ปิงร่วงแล้วนะ เอา ร่วงไปโลกเลย ตกโลกไปแล้ว
มีตั้งเยอะ
ทำที่ขุดไปขุดหินนะ
นี่
ไหนมันสมบอกอะไรอ่ะ
เอาขุดดินออกก่อน
นะทำอะไร
มันจะสุ่มของมันจะได้หินหรือได้อะไร
อ๋อ
มีโอกาสได้ดินเพิ่ม
แล้วทำไมได้เข็มทิศสามอันเนี่ย
เสกมาให้พี่บาสได้อะไรเงี้ย
พี่โกง
ว่าเดี๋ยวพี่บาสก็จะมา เขายังไม่ตื่น
ตอนไหนอ่ะ
เนี่ยลุกได้แร่ได้ลุก นี่
ไม่โตวะต้นไม้
แล้วก็เวลาหมักปุ๋ยอ่ะมันจะมีโอกาสได้ไข่
ไม่ไงได้ดิ
ABC
ขุดจากอันนี้เหรอ
ไม่ต้องหมักปุ๋ย
พี่ทำที่ขุดหินดีผมขอนั่น
อุ๊ย
ไม่ทำ เก็บไว้ในกล่อง
ลุกก็ทำอย่างนี้ เดี๋ยวขุดเอง
นี่ที่ขุด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ดินร่วงมาข้างล่างไงนั่น
ไม่ได้หรอก เนี่ย
ผมขึ้นยังไงวะ เออ
โอ้
ตาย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 
บล็อกนุ่นเด้งบล็อกมันมา
ทำฟาร์มมันเพิ่มอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
เนี่ยมันมีโอกาสได้นี้ด้วย เราสามารถไปดีเอ็นได้ถ้าเราขุดเรื่อย
ขุดมันต้องการทั้งหมดเกียนไม่รู้อ่ะ12ป่ะใช่ไหม
ๆใช่
12แล้วแหละ เอ้ยผมว่าผมไปทำอีกฟาร์มนึงดีกว่าดีไหม
รู้ทำน้ำ
นี่
infinity ดิ
ใช่ใช่โอ๊ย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 น้ำน้ำน้ำ
แล้วก็ถ้าได้เหล็กมาเราไปทำฟาร์มลาวา แล้วเราก็ไป Nether
เดี๋ยว
นี่ ก็เดี๋ยว แมปนี้ทิ้งไว้ให้ใต้คลิปแล้วกัน อุ้ยได้เพชรว่ะ ได้เพชร
ได้เพชรแต่ไม่มีที่ขุดอีก
ไม่ก็เผาไง
มันทำยังไงวะนะ Infinity เนี่ยดีมันไม่พอ โอ้ย
เอ้า
เฮ้ยเอา
ทีเค
พูดก่อนจะวางบล็อก เดี๋ยวตอนนี้เกาะเริ่มผิดเพี้ยนไปแล้ว
เนี่ย ได้เหล็กเยอะเลย ได้เหล็กมา3 อันละเสียละ ไว้ได้ถ่านด้วย
ไปหนึ่งพี่ไปหนึ่ง ขอดื่มน้ำไปหนึ่ง
เอา
อ้าว เดี๋ยว
อันนึง
โอเคเหมือนเดิมละ กลับสู่สถานการณ์เดิม
ไม่ได้เอเมอรัลอ่ะเอ้าเซิร์ฟ ได้กาเวล
ถ้าเวลว่าทำไมต่างอะ
เรียนรู้ กาเวลก็ทำไปเช็คได้ไอประตูเนเธอร์ประตูดีเอ็นไอประตูเนเธอร์
ไม่ ได้กำแพงมา นี่ไงพี่เอาเพชรไปเผาไงได้ไหม
ได้ ลูกก็ต้องคาเตาเผา
นะ ต้นไม้ยังไม่โตเลยอะ สนามเนี่ยเอ้ยได้เพชรมาอีกแล้วพี่ออม3 เม็ดแล้ว
โอเค
นี่ออมทำอะไรเนี่ย ปุ๋ยอ่ะ
เผื่อทำฟาร์มเหล็ก
จะทำฟาร์มเหล็ก
ทำได้ไหมวะในบนเกาะเนี่ย
ทำได้แต่มันต้องมีพื้นที่มากกว่านี้อ่ะ หรือพี่จะทำแบบ5x5 อ่ะ
ไม่รู้ดิ5 คูณ 5มันเกิดน้อยอะ
เนี่ยพี่ดูพื้นที่มันมีจำกัดมาก จะจำกัดเลยอะง่าย
ไม่เป็นไรหรอกเราก็ขยายไปเลย
ๆเนี่ยได้ไม้ยังในตอนนี้เนี่ย ที่ขุดจะแตกแล้ว นี่ไง โอ้โหรถผ่านหน้าบ้านไว้สุดยอด
ลูกขุดไปแล้วกัน
นี่ ได้ดินเพิ่มแล้วเนี่ยที่มาผ่านแล้ว
ของจะได้ไม่หาย
ใช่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  เฮ้ยเกิดไปยังเลยปะ โอ้ยทีได้แต่ตัวนี้ก็เด้งถ้าตัวก็เร็วเลย นี่ไงได้ดินแล้วเพิ่มมันหนึ่ง
มีฟ้าผ่าอีกแหละ ต้นไม้ยังสูง
ห้องขวานหินนี่พี่เนี่ยเอา ไป ไม่ข้าวจะโตแล้วน่ะ
ตัดใบไม้เหรอ ตัดใบหมัก
เอ้าเดี๋ยว ทำไมต้องตัดกับใบไม้ด้วยไม่เอาเป็น sapling อ่ะ
เดี๋ยวแค่นี้แหละจะไปหมัก
อ๋อ
อุ้ย
เฮ้ยทำไมปุ๋ยกระเด็นได้อะ นี่ได้มาหนึ่งแล้วพี่เอาไปไหนอะ เอาไป
อ้าว
เอาเดี๋ยว
คุณยังไวอะใบไม้อะ
เฮ้ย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 
โอ้โห
เออเดี๋ยวต้องทำมารอบเพิ่ม
ไปได้ต้นไม้ด้วย
เออเดี๋ยวนะ มันใช้เกียร์ในการ hopper
อุ้ยได้เบอร์รี่ได้เบอร์รี่ได้เบอร์รี่ ได้อาหารกินแล้ว
นะมันสุ่มได้แล้วนั่นอ่ะ
ใช่เป็นสุก
เอ้ย ดูนี่ดิมาดูดิตีข้าวได้อะไรบ้าง ทำไมตีข้าวได้
ไม่ตีข้าวได้ข้าวมันไม่สุ่มกับข้าวอะ มันสุ่มแค่สองอัน แค่ขุดกับไอ้เนี่ย
ไม่ได้ไป มีไหมอีกไหมพี่
ไม้เหรอ
ปุ๋ยลวงมาซะ แถมให้อันหนึ่ง
พอหมดแล้ว
ไม่ นี่อ่ะ พี่อ้อมขาดอยู่แค่อันเดียวเท่านั้น จะได้ hopper แล้ว ไปเรื่อยๆ เฮ้ยนี่ไงได้เหล็กแล้ว hopper ได้แล้วพี่ออม ได้ hopper ละ ต้องทำยังไงนะ
เอ้ยต้องทำกล่องด้วย
ก็ต้อง ทำไปทางนั้นเหรอ
อืม
นี่ผมทำอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วพี่
อะไร
เอาเดี๋ยว
ระวังวาง
ได้ไหมนั้นได้ไหมวะ
ต้น เดินตก
ได้ปะ ทำไมกล่องเป็นอย่างนั้นน่ะ
เออทุบทุบ นี่
โอเคเรียบร้อยแล้วก็ขุดไปดิดูดิว่าเข้าไหมโอเคเรียบร้อยละ
hopper มันหลุดไวกว่าคน
ผมว่าอาหารไม่จำเป็นนะถ้าหิวก็โดดตายเอาอ่ะ นี่ปิดลาวาเรียบร้อยละ
โอ้เบอร์รี่ มันเบอร์รี่เป็นตัวไวจังอะ
เบอร์รี่ทำอะไรได้บ้างนอกจากกินได้อย่างเดียวแบบไปเป็นปุ๋ย โอ้ lapis ไม่ลงเลยนี่ hopper
ไม่เป็นไร
ตกแน่นอนทำผิดดิพี่
ไม่
เดี๋ยวทำไมตรงนี้มัน2บล็อกอ่ะ เนี่ย2บล็อก แล้วก็เนี่ย
วางผิด
ไปไหนอ่ะ
นี่
เนี่ยทำไมคนสลับไปสลับไปเข้าตัวเลยเนี่ย โอ้ต้นไม้โตแล้วพี่โอ้
อุ้ย
โอ้ สองต้นต่อหน้าผมเลยเมื่อกี้ มันมีโอกาสได้เห็นหินงอกหินย้อย หินงอกหินย้อย
ไม่รู้อะ
กองอะไรเนี่ย ทำไมกองเป็นอย่างนี้เนี่ย
อ้าว
โอเคกล่องมันใหญ่ขึ้นแล้ว
อยากได้เอเมอรัล
นั่นไงก็มีอยู่ในมันเราอะ
ไม่
สองอัน
9 อัน
ทำไมเป็นทำเป็นบล็อกเหรอ
ใช่
แล้วมันจะได้อะไรอ่ะ
มันใช้ขุดอัตโนมัติไง
ถ้าเราทำนี้ให้มันเป็น
โอเคอีกสองนาทีจะปิดคลิปแล้ว มัน20 นาที
เออมันได้อะไรบ้างในคลิปนี้เนี่ย
ไม่รู้
นอกจากเอาฟาร์มหินยาวๆแล้วก็ขยายเกาะ เอาสัก25 นาทีเลยพี่เรียวๆเลยไม่ต้องตัดไม่
พอแล้วโอ้มันต้องตัดอีก
เลย
มันลงนานตั้งขนาด10 นาทียังตั้ง3 กิกอะ
ทำไมของพี่มันเยอะจังเลย
ปรับ
ของผมนิดเดียวเองเนี่ย9 นาทีเอ้ย9 นาทีก็ไม่กี่วิเนี่ยลงไปอาบน้ำไปยังกลับมาเสร็จแล้ว ไปอาบไปอาบน้ำดิเดินผ่านน้ำอ่ะ
ถ้าได้ต้นสนโคตรดีอะ
ของที่ได้มาไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย
ถ้าได้ต้นสนโคตรดี ตัดมาได้ยาว
ไอ้ที่ได้ที่เป็นไม้โคตรเยอะ
โอเค
เนี่ยพี่ไปเก็บใบไม้ไหมอ่ะ ขอเบอร์ดี้หน่อยพี่ อุ้ย เอาไปเลย ทำไมเบอร์ดี้ไม่ติด damage อ่ะ
ต้นที่มันไม่มีเบอร์รี่มันไม่ติดมั้ง เบอร์รี่ก็ทำปุ๋ยได้เนี่ยข้อดี
เฮ้ย เก่งครับ
โอ้โหแค่20 นาทีกินพื้นที่ไป2 กิกแล้วอยู่ดิ โอเคจบคลิปได้ละ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ไม่ดูด้วยนะ
ได้เลย นะ อะไรพี่ ปิดคลิปแนวใหม่
เจอกันในคลิปหน้าวันนี้ก็พี่บานยังไม่มา บ๊ายบาย